ครับสวัสดีครับมาทานของหวานกันนะครับ เป็นบัวลอยไข่หวานนะครับ นะครับส่วนประกอบก็จะมีเม็ดบัวลอยนะครับไข่กะทิน้ำตาลนะครับ แล้วก็น้ำมะพร้าวอ่อนนะครับเราจะใส่มะพร้าวอ่อนนะครับ เป็นน้ำเปล่ากับมะพร้าวอ่อนลงไปก่อนน้ำตาลสีขาวนะครับ เป็นน้ำตาลปี๊บนะครับน้ำตาลปี๊บนี่ก็ได้แบบผสมกันมานะครับน้ำตาล จากอ้อยกับน้ำตาลจากมะพร้าวนะครับผสมกันก็ก็ทำมาแบบนี้นะครับ สีก็เลยเป็นแบบนี้ ครับคนให้ละลายเลยครับ ครับปิดฝาก่อนนะครับให้เดือด ครับรอให้เดือดนะครับเสร็จแล้วเราก็จะเม็ดบัวลอยลงไปนะครับ ครับแล้วก็ปิดฝาอีกเที่ยวหนึ่งนะรอให้เดือดอีก ครับเดือดแล้วทีนี้เราก็จะใส่ไข่นะครับ ไข่ลูกแรกทีนี้เราก็จะตีก่อนนะครับตีให้แตกนะครับ บัวลอยพอลอยขึ้นมาแบบนี้ก็แสดงว่าใช้ได้นะครับเริ่มเริ่มใส่ส่วนประกอบอื่นลงได้เลยนะครับ ครับไข่ลูกต่อไปเราก็ไม่ต้องตีนะครับ ค่อยๆใส่ลงไปนะครับ ครับมากน้อยก็ตามตามชอบนะครับ หลายใบหลายหลายลูกก็ตามชอบ ครับอันนี้เป็นเนื้อมะพร้าวอ่อนนะครับ ครับใส่ลงไปเลยมะพร้าวอ่อนนะครับ กะทิครับ ค่อยๆคนนะครับ ต้องค่อยๆนะครับ เพราะไข่ยังไม่สุกดีเดี๋ยวไข่ที่เราใส่ตอนหลังมันจะ แตกได้นะครับ ให้เป็นลูกๆนะสวยงามกับน่าทานนะครับ ครับเสร็จแล้วนะครับ บัวลอยไข่หวานนะครับตักเสิร์ฟเลยนะครับ ครับครัวลุงสุนะครับครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ